ของวันแม่นะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้วันแม่มีคลิปหลายๆ คลิปที่ถูกผลิตออกมานะคะหนึ่งคลิปไวรัลที่จะมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ค่ะเขามีชื่อว่าครัวของแม่นะคะ เปิดรอลูกเสมอ ตอนนี้เนี่ยยอดวิวหนึ่งล้านหนึ่งแสนวิวแล้ว เป็นเรื่องราวซึ้งๆ ในลักษณะของการถามตอบพูดคุยกัน จะเป็นยังไงไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ
มีเมนูไหนที่ลูกต้องกลับมากินที่บ้านไหม เพราะกินที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่า
กะเพราหมูชิ้นของลูกสาว ส่วนลูกชายก็สปาเกตตี้ แล้วก็ไข่เจียว
ลูกกินข้าวที่บ้านบ่อยไหม
แต่ก่อนบ่อยมาก เดี๋ยวนี้ลูกหายหมดเลย
กินข้าวที่บ้านบ่อยไหม
มีนน่าจะรู้คำตอบดีว่ากินบ่อยไม่บ่อย ใช่ไหม
ไม่บ่อยเลย
เออ
ตั้งใจว่าจะให้ทำวันนั้นเลย ลูกก็ไม่ได้ทาน นอกจากเสียดายของแม่ก็รู้สึกว่าเสียความตั้งใจที่เตรียมไว้
อืมทำไมแม่ต้องเหนื่อยเพื่อลูกตลอด แม่เคยคิดจะหยุดบ้างไหม
แม่ไม่เคยไม่ไม่คิดที่จะหยุดทำตรงนั้น เพราะว่ามันเป็นความสุขอย่างหนึ่ง
คือแม่รู้ว่ามีนชอบกินอะไร แต่ตัวมีนเองรู้ไหมว่าแม่ชอบกินอะไร
ให้ความสำคัญกับแม่เป็นอันดับท้ายเลย งานที่หนึ่งตอนนี้
เหตุผลอะไรที่แม่ฟังแล้วน้อยใจที่สุด เวลาลูกไม่กลับมากินข้าว
มีนัดกับเพื่อน
ทำไมลูกคนอื่นเขา กลับมาหาแม่ได้ แค่มีนมาหาแม่ แม่ว่าแม่จะ มีความสุขที่สุด
เป็นคลิปวิดีโอที่เป็นลักษณะของการถามตอบระหว่างแม่กับลูกถึงเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาในแต่ละช่วงของชีวิตนะคะ ก็มีหลายครอบครัวค่ะ เนื้อหาเนี่ยก็เน้นความสัมพันธ์ผ่านอาหารจานโปรดของลูกๆนะคะ ซึ่งแน่นอนคือคุณแม่เนี่ยเป็นครัวของบ้านเป็นพื้นที่ที่โอ้โหพอใจภูมิใจที่จะทำอาหารดีๆมาให้ลูกก็เลยเป็นเรื่องราวนี้ออกมานะคะ คลิปนี้เนี่ยถูกผลิตแล้วก็เผยแพร่โดยบริษัทอาหารชั้นนำอย่างเบทาโกรค่ะ จุดประสงค์ในการผลิตแล้วก็เผยแพร่ก็คือต้องการให้บรรดาลูกๆเนี่ยสามารถเปิดใจพูดคุย แล้วก็ปรึกษาหารือกับคุณแม่ ผู้หญิงที่รู้จักเราดีมากกว่าใครๆ แล้วก็รักเรามากกว่าใครๆด้วยนะคะ ที่สำคัญผู้หญิงคนนี้รู้ใจเราถึงขนาดที่ว่าลูกชอบกินอะไร เพราะอย่าลืมค่ะคุณผู้ชม อาหารมื้อแรกของเราเนี่ยก็เป็นผู้หญิงคนนี้ที่จัดหามาให้รับประทาน สมกับวรรคทองของคลิปนี้ที่กล่าวว่าครัวของแม่เปิดรอลูกเสมอนะคะ
แม่รู้อาหารจานโปรดของลูกแต่ลูกรู้หรือเปล่าอาหารจานโปรดของแม่คืออะไร
อันนี้จริงนะเป็นคำถามที่โดนย้อนถามกลับมาแล้วก็สะอึกนะ
ดิฉันรู้นะ
อะไร
แม่ชอบกินแกงส้ม กินกับทุกวันเลยกินจนมีอีกแล้วเหรอ
ม
สักพักสักพักเริ่มกินอย่างอื่นไหม
อย่างอื่นไหมเบื่อไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ นะคะ
แต่ช่วงนี้ก็มีคลิปที่เป็นไวรัลที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคุณแม่ออกมาเยอะเพราะว่า
ใกล้จะวันแม่ด้วยนะ
ใกล้วันแม่แล้ว
ค่ะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะเลยนะวันนี้
คะก็ อืม
ใช่ใช่
ส่งไลน์มาบอกรักแม่แล้วก็คุณแม่ก็ส่งมาเหมือนกันนะทั้งคุณแม่คุณลูกต่างส่งมา
ค่ะ
ค่ะ
ตลอดทั้งรายการเลยนะคะ
เป็นเดือนที่ความอบอุ่นของสายใยครอบครัวก็เขาเรียกว่าอิ่มเอมจริงๆแน่นแฟ้นนะคะ
แน่นแฟนเนาะอืม